เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆตัดแล้วนะแล้วก็นะครับของรางวัลเข้าวันนี้นะครับเวลา2โมงเนาะก็คือวันอาทิตย์นะครับในส่วนของรางวัลนะเวอรีนานะครับซีซั่น25นะครับผมก็จะมีในส่วนของผมจบ3ทองนะก็เรียกว่าเพิ่งมามีไฟตีช่วงท้ายนะช่วงประมาณ20วันท้ายนะครับ ก็ได้มาเป็นนี่เลยทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูกันออร่านะแล้วก็น้องหมานะครับแล้วก็ แต่สิ่งหนึ่งนะที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมมีอะไรจะให้เพื่อนๆดูด้วยแหละนะฮะน้องบูนะน้องบูเปิดให้ผมเพื่อนๆนี่มาดู ขออวดนิดนึงนะขออวดนิดนึงนะครับ จริงๆตั้งใจจะโหมดออร่าแหละนะแต่ว่าหินเอาเวงไม่พอด้วยนะน้องบูกดมาให้นะครับโอ้ดีใจสุดๆนะฮะเปรมชัยครับผมแม่นางเสือดำของเรานะก็ ไอดีไม่มี5ดาวทัดแสงนะทุกคนนะมีแต่ทัดมืดนะครับแล้วก็มีฟินิกซ์อีกตัวนะตอนนี้ก็มี5ดาวแสงมืด4ตัวแล้วนะครับ หลังจากคนอื่นเขาได้กันรัวๆนะ มาถึง BLUECHANEL ได้บ้างนะครับก็ขอบคุณน้องบูด้วยนะครับน้องบู อีกใบไม่ลงมาอีกใบมา เปลี่ยน110ก่อนนะ
เราต้องได้10เราต้องได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหรออ๋ออีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งกดตรงนี้ลูกอีกใบหนึ่ง
ใบเดียวเหรอ
มีเหลือใบเดียวครับ ไม่ผ่านละโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวยินพาซื้อขนมนะครับ วันนี้ก็ได้ทันมือนะได้หมามือโอเคขอบคุณครับเบาการ์ตูนหน่อยเบาการ์ตูนหน่อย
หมามืดเหรอ
เบาการ์ตูนหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าออร่านะครับซีซั่นนี้เนาะอะไรสวยบ้างนะเดี๋ยวก่อนไปทุกคนนะก่อนไปนะขออนุญาตนะ <laughs> แท่นมันอยู่ไหนเนี่ย ผสมใช่ไหมต้องย่อยเนาะต้องย่อยเนาะ
ขอดู
ไม่เดี๋ยวเราต้องผสมนะ ครับอุ้ยไม่พอทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปซื้อ
ขอดู
จะใส่ costume กัน นะครับผมมีคอร์สอยู่ผมมีคอร์สอยู่ผมใส่คอร์สไปก่อนแล้วกันนะเหมือนดูหลอกๆนะ <laughs> เหมือนยังไม่ได้ awake นะแต่ว่าใส่คอร์สนะครับมันก็จะดูดีขึ้นมานิดนึงเนาะนะครับเสือมืดนะเก่งหรือเปล่าไม่รู้ว่าใครที่อยากดูเดี๋ยวรีวิวให้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตปั้นก่อนนะขออนุญาตปั้นก่อน มีออร่านะออร่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเหมือนกับว่า อะไรล่ะ คล้ายๆเป็นแบบลูกบอลเนาะเดี๋ยวผมลองใส่ดูนะไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่านะครับก็ตัวแรกเลย ใส่เสือเพื่อนเสือเข้าไหม สวยไหม
เข้าครับ
เห่อไงเด็กมันเห่อนะก็สวยดีนะสวยอีกแบบหนึ่ง
พอเวลาใส่เสียงมัน มันสวยอยู่แต่
สวยใช่ไหมลูกนะครับ ผู้สืบทอดได้ดีคนต่อไป
มันเท่ด้วยอ่ะ
แต่เพราะว่าใส่อย่างนี้สวยกว่านะบูนะเพราะว่าใส่ผมว่าใส่ของที่มันเป็นออร่านี่น่าจะสวยกว่านะ ลองอันนี้ดูลองนี้
ก็หนูว่าเป็นตัวไฟน่าจะเท่มากเลยนะถ้าเป็นตัวไฟอ่ะ
ถ้าเสือนะอันนี้ไม่รู้ว่าจะมันพามาดูออร่าหรือพามาอวด monster นะทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นออร่านะครับเป็นไงสวยไหมผมว่าอันนี้สวยกว่าเนาะนะครับก็ส่วนอันนี้ล่ะเพื่อนๆใส่ตัวไหนกันบ้างชอบตัวไหนกันบ้างใส่ตัวไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแต่ละตัวแล้วกันออราเคิลนะออราเคิลเข้าไหมวิออราเคิลก็ดูดีนะทุกคนนะ ออราเคิลก็สวยนะครับ ออราเคิลก็สวยยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าจะใส่ตัวไหนนะผมได้มา4อันเนาะ แล้วก็ตัวอื่นๆละล่มล่มก็สวยนะทุกคนนะล่มสวยไหม ล่มสวยเนาะเหมือนว่าน้องล่มอยู่โดนจับอยู่ในโปเกมอนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอาร์คล่ะอาร์คสวยไหม
สวย
อาร์คมันก็ใหญ่ดีนะกลมๆดีนะมีปีกด้วยนะอาร์คนะครับอันนี้อาร์คน้ำ
ว่าอาก็สวยมากเลย
อาร์คแล้วก็ วาคิวรี่ เพื่อนๆผมนึกไม่ออกจริงนะว่าใส่ตัวไหนถึงจะสวย แต่วาคิวรี่ก็สวยนะมันเป็นแบบ คือคอร์สมันนะแบบแอนิเมชันมันนะครับมันแบบว่าทันสมัยอะนึกออกไหมเป็นแบบ ด้วยนะฮะ <laughs> ผมจะพูดว่ายังไงดีอะมันเลยล้ำยุคล้ำสมัยอะนะครับมันก็เหมาะกับการใส่วาเหมือนกันนะ ฟิตไฟได้ไหม ฟิตไฟก็สวยนะรอบนี้ผมรู้สึกว่าคอร์สมันสวยนะ ใส่ตัวไหนก็ดูดีนะครับใส่อีฟิตแล้วกันนะอีฟิตใช้บ่อยนะครับอีฟิตใช้บ่อย ตัวต่อมาก็จะมีล่มใส่ไปแล้วเนาะล่มใส่ไปแล้วก็ดูเฉยๆนะเฉยๆนะครับ ออราเคิลเฉยๆมากนะครับผม ACO ไหม
ถ้าแต่เก่งเปล่า
เก่งมากน้องบัวถามแล้วเก่งหรือเปล่านะเปิดได้5ดาวแสงมืดไปต้องเก่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ชุนหลีล่ะชุนหลีเข้าไหม ชุนหลีก็สวยดีนะแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะชุนหลีนะถ้าเกิดใครมีชุนหลีแสงผมว่าน่าจะสวยนะ ชุนหลีก็สวยนะครับก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เนาะ คิเมล่าได้ไหมคิเมล่ามันตลกตลกไงไม่รู้เนาะ คิเมล่ามันตลกตลกไปนิดนึงนะทุกคนนะครับ แล้วก็ตัวไหนอีกเพื่อนๆคิดว่าตัวไหนสวยนินจาไหม นินจาถ้านินจาน่าจะต้องเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับถ้านินจาผมว่าน่าจะต้องเป็นร่างนี้นี่มันจะมีนินโอ้ผมไม่มีนินมืดเนาะทำไมผมไม่ได้นินมืดเนี่ย ต้องถามน้องบูนะเปิดยังไงนะไม่ยอมให้ได้นินมืดนะ <laughs> อ่ะนะครับ
เดี๋ยวพ่อเปิดไม่ได้เดี๋ยวบอลมีแต่หนูคนเดียวเนี่ยเปิดได้เหรอ
โอ้โหมีขิงกันด้วยนะหนูเปิดพ่อเปิดไม่ได้มีแต่หนูคนเดียวที่เปิดได้นะเก่งมากครับลูกอ่ะนินจาน่าจะเป็นอันนี้ผมว่า อันเนี้ยถ้านินจาเนี่ยถ้าใครที่ใส่คอร์สนี้นะ กับตัวออร่าเมื่อกี้ผมว่าคือเข้ากันมากนะเนี่ยคอร์สเนี้ยผมว่ายังแจ่มเลยนะ ยังแจ่มเลยเพื่อนๆนะผมกลับมาขอดูเสืออีกรอบได้ไหม <laughs> เคอเด็กมันเฮอนะ เสือถ้าจะซื้อได้ก็จะมีอันเนี้ยอันนี้สวยไหมเพื่อนๆว่าสวยไหม สวยกว่าอันที่ผมมีอยู่ไหมแล้วใส่เป็นออร่านั้นจะเข้าไหมทุกคนอันนี้ที่แรกผมไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ก็สวยนะอันนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับและดูดันดีและดูดันดีนะนะครับก็ อันไหนสวยกว่ากันอันนี้มันเป็นเหมือนสิงโตทุกคนเป็นเหมือนสิงโตไงก็ไม่รู้เนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมซื้อนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไปฟาร์มมาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรซื้อไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะนี่ซื้อแล้วนะ
หนูไปข้างนอกก่อนนะ
โอเคครับ น้องบัวขอไปข้างนอกก่อนนะครับมา อ่ะนะครับเดี๋ยวผมแปลงร่างเลยเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูว่ามันเข้าหรือเปล่าแล้วทุกคนนะ นี่ฮะโอ้โห อ่ะเป็นหมา <laughs> มันเหมือนเป็นหมาไม่รู้นะแล้วก็ออร่าอันใหม่เนาะนี่นะฮะ ใช้กับแม่เสือดำของเรานะแม่เสือดำของเรานะครับเข้าไหมแล้วดูดีขึ้นไหม อ่ะอันนี้ หรือว่าเป็นแบบแรกสวยกว่า แบบไหนสวยกว่าทุกคน พอใส่แบบนี้แล้วดูดีนะครับ ดูดีเนาะดูดีอยู่นะเพื่อนๆนะครับใส่ตัวไหนกันบ้างก็ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันบ้างแล้วกันนะครับส่วนผมน่าจะ รอเพื่อนๆนี่แหละ ตัวของตัวเองก็ยังคิดไม่ออกนะว่าจะใส่ใครดีหรือว่าใครที่ได้มาแล้วนะจะใส่ตัวไหนก็ ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับว่าใส่ตัวไหนแล้วสวยนะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ